เดี๋ยวเรามาดูทางเชื่อมระหว่างห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ไป ทางเดินสกายวอล์ค ที่เดินไปสถานีรถไฟสายสีเหลืองบางกะปิ เนี่ยดูบรรยากาศ ระหว่างที่จะไปทางเชื่อมสกายวอล์คเนี่ยคือพื้นที่ของ เดอะมอลล์บางกะปินะครับสวยนะฮะนี่ช่วงเย็นๆประมาณสัก หกโมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่ง เนี่ยตอนนี้ผมกำลังเดินเนี่ยแล้วก็มันก็จะเชื่อมสะพานลอยตรงไปนะครับแล้วก็ถ้าซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทางสกายวอล์ค นี่แหละครับเดินตรงไป นะครับ เรื่อยๆนะครับก็ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่ามันจะเปลี่ยวไม่นะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีคนใช้ บริการกันเยอะนะครับก็ดีฮะมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่น่ากลัวเนี่ยฮะ นี่ก็เป็นทางเข้า ไปห้างเดอะมอลล์บางกะปิเหมือนกันเป็นทางเชื่อมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปอีก นะฮะเรื่อยๆ ก็ เดินสบายๆนะครับแล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะว่าข้างล่างเนี่ย ทางเท้าหรือทางฟุตบาทเนี่ยมันยังมันแคบอยู่แล้วก็มันยังมีขอก่อสร้างบางส่วน นะครับ เนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ขวาก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับแล้วก็มองขวาไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสะพานยกระดับแล้วก็บนสุดก็จะเป็น เขาเรียกอะไรฮะทาง รถไฟสายสีเหลือง นะครับแล้วก็เรามาดูด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นตะวันนาบางกะปินะฮะนี่ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆนี่แหละดูฮะท้องฟ้าสวยนะครับ ช่วงเวลานี้แบบเขาเรียกว่าเหมือนโพล้เพล้แสงมันจะดูโอเคระหว่างท้องฟ้ากับตัวแสง นะ นี่คือบรรยากาศโดยรวม นะครับตรงนี้ก็ทางถนนใหญ่ นะครับ ช่วงเย็นๆ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ ก็ เดิน ระยะทางนะครับผม เดาแล้วกันนะครับก็ประมาณสัก ไม่รู้ว่าประมาณนะประมาณสักร้อยเมตรมั้ง นะก็เดินไปก็ไม่ทันได้เหนื่อยครับเดินไปสักพัก ก็เดี๋ยวเราก็จะเจอสถานีบางกะปิ รถไฟสายสีเหลือง นะครับ ผมว่าทางสกายวอล์กนี่มันโอเคนะ เพราะว่าเดินไปแล้วมันก็รู้สึกว่า มีความปลอดภัย เออเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้เนี่ยพอเราผ่านตะวันนาไปสักนิดนึงนะครับก็ระหว่าง ทางตะวันนาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกทางหนึ่งที่มันสามารถที่จะแบบ ทะลุ ถนน อีกถนนหนึ่งได้อ่าเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็พยายามที่จะแบบไม่ ตัดต่อคลิปถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้ดูกันแบบสดๆไปเลยว่าเออเป็นยังไงแบบไหนนะครับ อ่าตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นถนนนะครับอ่าซ้ายมือจะเป็นตะวันนาแล้วก็ตรงไปเนี่ยมันจะไปทะลุถนนรามคำแหง นะครับตรงไปเลยนะจะทะลุถนนรามคำแหง นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเปิดเป็นเวลานะครับถ้าเกิดช่วงเช้าผมไม่แน่ใจ หรือผมอาจจะเข้าใจผิดหรือไม่ไม่ไม่เป็นเวลา อาจจะไม่เป็นเวลาก็เข้าได้ตลอดเออผมผมจำผิดจำผิดทางไป อ่าเนี่ยตรงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยใกล้ถึงแล้ว แล้วก็มันก็สุดทางตรงนี้ ข้างหน้านั้นข้างบนก็จะเป็นสถานี รถไฟสายสีเหลืองนะครับ นะ ปุ๊บแล้วก็ เดินตรงไป เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีลิฟต์เอาไว้สำหรับ บางคนอยากจะเดินขึ้นมาหรือว่าสำหรับคนที่แบบ คนชรานะครับก็จะได้ง่ายขึ้นเวลาเพราะว่าบันไดบางครั้งมันชันพอประมาณเหมือนกันนะครับ ผมเดินยังเหนื่อย อ่าตรงนี้เนี่ยพอเราจะลงเนี่ยมันก็จะติดกับแมคโคร บางกะปิ นะครับ นะมองไปทางซ้ายก็จะเป็นตะวันนาแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยอยู่ติดๆกันครับ นะไม่ไกลสะดวกครับอยากจะซื้อของราคาส่งก็มาที่นี่ได้นะครับ นี่นะให้ดูโดยรอบอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไป นะครับ นะ ทางมันก็ชันพอประมาณนะครับเดินก็เหนื่อยอ่ะ คนแก่ที่เดินไม่คล่องอ่ะขึ้นลิฟต์จะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบปกติก็ถือว่าได้ออกกำลังกาย ก็โอเคอยู่ นะ แต่มันก็เป็นจุดพักเวลาเดินลงบันไดแล้วก็จะมีจุดพักด้วยมันก็โอเคอยู่ นะครับ อ่าตรงนี้ข้างหน้านั้นอ่ะใกล้ๆกับป้ายใหญ่จะเป็นเซเว่นนะฮะ อ่ะก็เดินลงไป เนี่ยแหละฮะ ถ้าขวาก็จะไปตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปินะครับ แต่นี้เราไม่ไปแล้วเราไปมาแล้วเมื่อกี้นะนี่ก็เป็นสถานีบางกะปิก็เดินต่อไปมันมีจุดขึ้น สองสาม ทางนะครับ นะและอีกทางหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ